ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมากับเพจหลักสี่รีวิวกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปกินเที่ยวเปรี้ยวไปทั่วกับ Sushi Den ร้านซูชิสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งร้านนี้มีทั้งซูชิสายพานแล้วก็อาหารแบบ à la carte ด้วยนะคะ ซึ่งจานแรกที่เราสั่งเราเริ่มต้นด้วยของโปรดของเราเลยก็คือซาชิมิปลาแซลมอนค่ะ ตัวนี้จานนี้มาด้วยกัน 5 ชิ้นนะคะ แต่ว่าดูค่ะชิ้นหนามากๆเลยนะคะ กินแล้วโอ้โหแก้มตุ๋ยเต็มปากเต็มคำจัดทรงปากไม่อยู่เลยทีเดียว แต่ว่าอันเนี้ยค่ะวันนั้นที่ไปกินน่ะเจอเศษก้างเล็กๆนิดนึงนะคะ เหมือนว่าทางเชฟเนี่ยเอาก้างออกไม่หมด เวลาทานปลาดิบกันก็ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าไว้ใจร้านจนมากเกินไปเพราะเดี๋ยวก้างติดคอจ้ะ ต่อมาด้วยหอยเชลล์โฮตาเตะย่างซอส spicy ค่ะ ตัวนี้ซอสเข้มข้นมากนะคะ แต่ว่าราคาแอบแรงนิดนึง จานนี้ 240 บาท มีหอยบางๆ 3 ชิ้นค่ะ ต่อมาเป็นเมนูโปรดเลยนะคะ มากี่ครั้งก็ต้องสั่งค่ะ อูด้งผัดครีมซอสเมนไทโกะค่ะ อร่อยมากๆ แต่มารอบนี้สังเกตได้ค่ะว่าปริมาณน้อยลงค่อนข้างมาก แต่ว่าเขามีเพิ่มใบบ๊วยเข้าไปด้วยนะคะ ทำให้กินแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดเมนูประจำมากี่ครั้งก็ต้องสั่งกินกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ ตัวรสชาติจะมีความนัวของครีมซอสนะคะ แล้วก็มีรสชาติเค็มๆของไข่เมนไทโกะด้วยค่ะ เข้ากันมากเลย ต่อมาจะเป็นหนวดปลาหมึกชุบแป้งทอดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เขาไม่มีซอสอะไรมาให้เลยนะคะ ให้บีบมะนาวเพิ่มแล้วก็กินเข้าไป ตอนเรากินเรามีขอตัวมายองเนสเพิ่มด้วยค่ะ อันนี้ทางร้านแนะนำเองนะ เพราะเราขอซอส เขาบอกว่าลูกค้าบางท่านนะคะ ก็กินกับมายองเนส ส่วนตัวก็ว่าเข้ากันดีนะคะ แต่ว่าหนวดปลาหมึกที่ทอดออกมาบางชิ้นก็นุ่มนิ่ม แต่บางชิ้นก็เหนียวเคี้ยวยากอยู่เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นกุ้งเทมปุระนะคะ กินกับโซบะเย็นค่ะ ตัวนี้กุ้งเทมปุระรสชาติดีนะคะ น้ำซอสโซบะนั้นมีความหวานอยู่ในตัวค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวเต้ยแล้วคิดว่ามันอาจจะหวานไปนิดนึงค่ะ แต่ว่า Sushi Den เขามีจุดดีก็คือว่าโชยุซอสของเขาที่กินกับซาชิมิค่ะ รสชาติดีมาก พอเราเติมเพิ่มเข้าไปนิดนึงค่อนข้างเข้ากันค่ะ เมนูสุดท้ายของหวานนะคะ เป็นพาเฟ่ไอติมชาเขียวถั่วแดงกวนค่ะ ตัวนี้ไอติมชาเขียวรสชาติกลางๆนะคะ ไม่ได้เข้มข้นมาก แต่ว่าตัวถั่วแดงอร่อยตามมาตรฐานค่ะ โดยรวมแล้วก็คือทานได้ ถ้ากินแล้วอยากได้ของหวานปิดท้าย สั่งก็โอเคค่ะ ทานได้ ไม่ได้ว่าไม่อร่อย แต่ว่ารสชาติ ตามมาตรฐานค่ะ ไม่ได้โดดเด่นกว่ามาตรฐานแต่อย่างใดนะคะ ก็ร้าน Sushi Den โดยรวมนะคะ ที่เราชื่นชอบมายาวนานก็คือซูชิเขาอะค่ะ เป็นซูชิที่คุณภาพดีสดใหม่นะคะ แล้วตัวซอสโชยุของเขานะคะ จะมีสไตล์นะคะ ไม่เหมือนของร้านอื่นค่ะ ร้านอื่นจะออกเค็ม แต่ของ Sushi Den นะคะ จะมีความโดดเด่น มีความอร่อยอยู่ในตัวนะคะ ภาพรวมแล้วค่ะ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ลองไปรับประทานกันดูนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ หลักสี่รีวิวจะพาไปกินเที่ยวเปรี้ยวไปทั่วที่ไหนอีก หวังว่าคราวหน้าจะได้ออกไปนอกสถานที่ออกไปนอกกรุงเทพบ้างนะคะ แล้วเจอกันค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า